Now, I think what we're seeing is that
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี ก่อนที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีจะออกมาพูดถึงรหัสลับ หกสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็เจ็ดเนี่ยนะฮะ หลายคนก็พยายามที่จะคาดคะเนอยู่ว่าสมมุติว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเขาวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในรอบนี้การแก้ไขมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ย เป็นการกระทำที่พยายามที่จะล้มล้างการปกครองของ รัฐสภาเนี่ยเป็นการกระทำของพรรคเพื่อไทยที่สอให้เห็นถึงเจตนารมณ์ นั้นเนี่ยหลายคนพยายามคาดคะเนอยู่ว่าถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาอย่างนั้น มันจะปูทางไปสู่การล้มรัฐบาลอย่างไร นะก็มีการคาดคะเนในสูตรต่างๆ แต่ว่าจนถึงการออกมาของพลเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งหลายคนอาจจะฟังท่านแล้วไม่เชื่อ มันก็ไม่ได้มีสูตรที่แท้จริงนะฮะว่ามันจะไปจบยังไงสมมติว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยอย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้องขอขอบพระคุณพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีที่ออกมาแล้วก็เปิดประเด็นนี้ ซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนฟังแล้วบอกว่าเฮ้ย พลเอกชวลิตอาจจะมีข้อมูลที่ แม่นยำชัดเจนแล้วน่าไปวิเคราะห์บางคนก็บอกว่า ท่านไม่ได้เป็นโซ่ข้อกลางแล้วแต่เป็นโซ่ข้อเสื่อม ผมฟังเนื้อหาเนี่ยโดยรวม บางเรื่องก็ไม่ได้เห็นว่ามันเป็นสาระสำคัญทางการเมืองแต่ว่า เรื่องรหัสลับที่ผมมานั่งลองคิดดูเฮ้ยมันเป็นไปได้จริงๆมันเป็นไปได้จริงๆเพราะว่า ถ้าไปดูตามล็อกต่างๆใน มาตรา ที่ได้มีการพูดถึงในรหัสลับ หกสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด และเจ็ดเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้ในเชิงทฤษฎีนะฮะว่ามันจะนำไปสู่จากการที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย มันจะนำไปสู่สูตรที่จะมีนายกรัฐมนตรีพระราชทาน คือมาตรา หกสิบแปด ทุกคนก็ทราบดีแล้วไม่ต้องอ่านเนื้อหากันอีกแล้ว มาตราเจ็ดนะฮะ ในก่อนหน้านี้ถ้าคุณยังจำได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็มีความพยายามที่จะใช้มาตราเจ็ดบิดเบือนมาตราเจ็ดเพื่อขอนายกรัฐมนตรีพระราชทาน ตอนนั้นทำไม่สำเร็จนะฮะไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าทำไมจะมีความพยายามที่จะทำอีกรอบหนึ่งแต่ว่าถ้ามาดูในรายละเอียดแล้วเนี่ย ไอ้มาตรา สี่สิบเจ็ด มันลงมาเป็นข้อกลาง ที่จะเชื่อม หกสิบแปด กับเจ็ดไงฮะ คือเจ็ดเฉยๆเนี่ยมันไม่มีเหตุมีผลอยู่แล้วอยู่ดีมาใช้หกสิบแปดเฉยๆแล้วไม่มีอะไรต่อมันก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นมาดูมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด กัน ในรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญสุดยอดดีเยี่ยมเนี่ยนะฮะสองห้าห้าศูนย์ที่แตะไม่ได้แก้ไม่ได้เนี่ยนะฮะ เจ็ดสิบเจ็ด เขียนไว้ว่าอย่างไร เจ็ดสิบเจ็ด เขียนไว้ว่ารัฐก็คือรัฐบาลเนี่ยนะฮะ สมมุติว่ารัฐบาลไป ชักใยเบื้องหลังรัฐสภาที่จะแก้รัฐธรรมนูญที่ล้มล้างการปกครองอย่างนี้มันก็ไม่ได้ทำตามบทบาทในบรรทัดแรกของมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด นี้นะฮะ ผมอ่านต่อนะฮะรัฐต้องพิทักษ์รักษาไว้ก็คือรัฐบาล ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่วนที่เหลือก็คือเกี่ยวกับเอกราชอธิปไตยบูรณภาพแห่งเขตอำนาจรัฐนะฮะคงไม่เป็นประเด็นในครั้งนี้และต้องจัดให้มีกำลังทหารอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย ไล่ลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ ไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับประโยคแรกและประโยคสุดท้ายสำหรับผู้ที่ต้องการวางเกมให้ใช้มาตรา หกสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด และ เจ็ด รัฐต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ไล่มาในประโยคสุดท้าย และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะฉะนั้นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าถ้าเกิดรัฐบาลนี้ถูกตีความหรือถูกวินิจฉัยออกมา ด้วยความที่รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย และมีนายกรัฐมนตรีที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่หนึ่งของพรรคเพื่อไทย และเป็นผู้ที่สามารถถูกเชื่อมโยงไปถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังของพรรคเพื่อไทยอีกที และในขณะเดียวกันสสส่วนใหญ่ในสภา ที่ผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเก้าหนึ่ง สมมุติว่าอยู่ดีๆศาลรัฐธรรมนูญมีจินตนาการที่นอกกรอบ thinking outside the box จริงๆ แล้วบอกว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้เป็นความพยายามที่ล้มล้างการปกครอง แล้วสมมติว่ามีความพยายามที่จะโยงรัฐสภาไปถึงพรรคเพื่อไทยโยงไปถึงรัฐบาลแล้วบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ทำตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด มันก็จะล็อกนำไปสู่การเสนอให้มีนายกมาตรา เจ็ด นั่นคือ thinking หลักการคิด ตามทฤษฎีนี้ อันนี้ไม่ได้ผมคิดนะฮะ ผมที่ผมเอาตามที่ท่านบิ๊กจิ๋วได้พูดถึง หกสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ด มันจะไปถึงขั้นนั้นได้หรือไม่ มันคงเป็นไปไม่ได้อย่างไรก็ดีอย่าลืมว่านี่คือเมืองไทย นี่คือเมืองไทยถ้าพูดถึงเรื่องของการเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นก็ได้สิ่งที่คุณเห็นในสภามันเป็นเพียงภาพลวงตามันเป็นมายาภาพมันเป็นสิ่งที่ดอกเตอร์พันศักดิ์บุญยรัตน์ได้ชอบใช้ ในสัปดาห์ที่แล้วเวลา ผมเอาคลิปมาออกในรายการนี้ A Mirage in the Desert เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นในสภามันไม่ใช่สิ่งที่สะท้อนถึงอำนาจทางสังคมการเมืองที่แท้จริงแต่ว่ามันมีอำนาจนอกสภาอยู่ ฝังในรอบนี้ในรัฐธรรมนูญนี้ผ่านองค์กรที่มีชื่อว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แต่ว่าในรูปแบบในองค์รวมอำนาจนั้นสามารถแทรกแซงได้ในที่สุดแต่อย่างไรก็ดีผมก็ยังไม่เชื่อว่ามันจะเป็น หกสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ดทับเจ็ด นะฮะ แต่ว่าก็ คุ้มที่จะให้เวลาในการวิเคราะห์ในช่วงนี้สัปดาห์นี้ที่เรารอคำวินิจฉัย ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับจะพูดถึงสถานการณ์ในอียิปต์นะครับว่าเป็นอย่างไรจนถึงตอนนี้
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
I think what we're seeing is that I think what we're seeing is that the